ประทานโทษครับคุณชายครับ
อา หารเย็นใช่ไหม
ครับอาหารเย็นนะครับ
โอเคเลย
อาหารเย็นตามที่คุณชายสั่งนะครับผม เชิญตามสบายครับคุณชาย นะครับถูกใจใช่ไหมครับ
อะไรเนี่ย
ก็อาหารเย็นไงครับ ก็คุณชายสั่งอาหารเย็นไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้แกงอะไร
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานใส่น้ำแข็งเย็น
ครับผม คุณชายลองเอามือแตะดูสิครับแตะดูเย็นไหม เย็นถ้าเย็นไม่พอผมจะไปแช่ช่องฟิตให้ คุณชาย
เอาไปอุ่นไป
อ้าวคุณชาย เห็นใจคนทำงานบ้างสิครับทำไมเปลี่ยนใจเร็วจังครับ เดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรเงี้ยผมเหนื่อยนะครับคุณชาย
ผมสั่งเป็นอาหารเย็นคืออาหารมื้อเย็น อาหารมื้อเย็นไม่ใช่อาหารแช่เย็น
โอ้โห
บ้าเปล่าเนี่ย
ใจเย็นครับ
ฮะ
คุณชายเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินแล้วเขารู้ว่าคุณชายเป็นคนโง่ไปอะไรไม่เข้าใจอะไรนะคุณชาย
เอาไปอุ่นเลยเดี๋ยวนี้ now
นานเพิ่มงานให้ผมอีกแล้ว ใส่มะนาวอีกแล้วครับ
now คือเดี๋ยวนี้ go
เดี๋ยวคุณชายครับ ไปร้านตะโกเลยเหรอครับ มันไกลนะครับสุดซอยเลยนะครับเอาร้านปลาเมงนี่ไม่ได้ไหมครับ
ตาหวาน ไข่เจียวจานหนึ่ง
โอ้ ไม่ยอมโตสักที หน้าตาก็ไม่ดียังอารมณ์ ครับผม
มีอะไร
พอดีผมเพิ่งนึกได้ว่าคุณชายสั่งให้ผมซื้อกิฟต์เซตมาครับ
อ๋อ gift set
ครับผม
อ๋อเรียบร้อยเหรอ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
มานี่ ที่มันอะไรเนี่ย
ก็ gift set นะครับคุณชาย ผมกลัวไม่ถูกใจผมก็เลยแนะนำมาให้หลายๆชุดนะครับกลัวไม่ถูกใจไหมครับคุณชาย
Gift set
ครับผมเอามาแบบเยอะๆเลย
จะเอามาหนีบผมใคร ฮะ แกบ้าเปล่าเนี่ย นี่มันวาเลนไทน์ วันแห่งความรักแท้ๆฉันหมายถึงของขวัญ gift set หมายถึงของขวัญที่อยู่ในตะกร้า เซอร์เรียนจบปอะไรวะเนี่ย
จบป.4 ครับ
จบป.4 กี่ปี
4 บวก 2 ปีครับ3อีก 2 ปี
1 บวก 1เป็น
2
2บวก2เป็นมีอยู่3เอา3ออก2
8
4
8 5 3 ครับ
ออกไปออกไป
ครับผม
ออกไป
ครับผม
ชื่อ พวก
พอแล้วครับคุณชาย
อ่ะนายศิลป์
ครับผม
อ่ะสตาร์ทรถเลย
สตาร์ทแล้วครับคุณชาย
อ่ะสตาร์ทแล้วเหรอ
ครับคุณชายไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ มันนิ่มมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้านะครับ
โตโยต้าไฮบริดใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดครับ
แคมรี่ไฮบริด
ครับผมสุดยอดนิ่มจริงๆ
เยี่ยมมาก แล้วเมื่อวานนี้ที่ไปแล้วขึ้นทางด่วนเอาแบงค์พันไปให้เขาไม่มีตังค์ทอนนะฉันสั่งให้แกไปแลกเศษตังค์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ๋อเรียบร้อยครับคุณชายครับ
จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
ครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวครับเนี่ยครับคุณชายครับ
ไป อะไรกัน
นี่เสียตังค์ผมอยากมา นี่ครับ
แลกเศษตังค์
ครับผม ลองแบมือมาครับคุณชาย นี่ครับ หล่นครับโอ้เยอะจริงๆครับคุณชาย
เดี๋ยวก่อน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 
ครับผมครับ ครับครับครับ
ใส่รถก่อนใส่รถก่อน เก็บเลยเก็บด้วย
ครับผม
บอกให้ไปแลกเศษตังค์
เก็บมา ก็เศษตังค์ไม่ใช่เหรอครับ
นี่เหรียญอะไรเนี่ย
25 สตางค์ครับบ้านผมเรียกเหรียญสลึงนะครับ
แลกมา1,000เลยเหรอ
ครับผม คุณชายอย่าดูถูกเศษตังค์สิครับอย่ามีเงินน้อยสิครับ
ชีวิตนะแล้วเวลาจ่ายจะจ่ายยังไงจ่ายทางด่วนน่ะ
ครับ เอาก็ยื่นให้เขาเขาก็รับนะครับ
รู้แล้วแต่เขารับ
ก็ใช่แล้วครับ
คือหมายความมันจะนับยังไง
ก็นับอย่างนี้สิครับนี่สี่เหรียญเป็น1
สี่เหรียญเป็น
บาทนี่ ถ้า5 บาทก็เอา4ไปคูณ4 5เท่าไหร่ครับ
20
ครับถูกต้อง แล้วก็นับก่อนขึ้นทางด่วนสิครับคุณชาย
นับก่อนขึ้นทางด่วน
ครับผม
45 บาท
45 บาท
แล้วใครจะนับอ่ะ
ถ้าคุณชายช่วยผมนับสิครับถือว่าคุณชายไปนั่งข้างในแล้วก็นับไปพลางๆผมก็ขับรถไปพลางๆ
ไปมา
ก่อนถึงทางด่วนก็ยื่นให้เขาเลยนะครับ
เดี๋ยวผมนับเอง
ถ้านับช้าก็ทีหลังก็สมัคร Easy Pass นะครับคุณชาย
โอ้รู้จัก Easy Pass ด้วย
รู้สิครับคุณชาย โอ้ไปขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ยนั่น ดอกไม้ที่คุณชายสั่ง
ดีดีดี
จะไปให้คุณอัญมณีเลยไหมครับ
ไม่ต้องรู้สักเรื่องได้ไหม เรียบร้อยไง
เรียบร้อยครับ
วันนี้วันดีใช่ไหม
วันดีครับ
วันอะไร
วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
ดีมาก ดีดีดี
เอามาเลยใช่ไหมครับ
มา
อ้าวมายุรา มาใกล้ๆควายลูกใกล้ๆควาย
อะไรเนี่ย
ก็ดอกรักไงครับ
ดอกรัก
ใช่ครับก็คุณชายบอกว่าอยากได้ดอกไม้แทนความรักใช่ไหมครับ
ก็เลยเอาดอกรักมา
ใช่ครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับคุณชาย
มันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
เอาดอกรักไปให้เขา
ใช่ครับ
แล้วใส่พันพุ่มมาแบบนี้
ใช่ครับ
แทนที่จะเป็นดอกกุหลาบไม่
โอ้อย่าไปสนใจพวกรสนิยมต่ำๆต่ำๆเลยครับ
อ๋ออันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าครับ
คิดว่าผมจะไปไหว้ครูไงมาจุฬา
มายุรา
เอาไปเก็บรู้เรื่องอะไรเลยก็ใช้ทำอะไรก็ทำไปเดี๋ยวจะมึงคืนเดี๋ยวจะมึง